โอ้ย ยามกลางเว็นมื้อนี้แดดฮ้อนหลาย นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ศาลาประชาชื่น นั่งเล่นอยู่นี่ โทรศัพท์โทรเข้ามาสองสายสามสาย บ่ได้รับ บ่อยากรับ ย้านเป็นมิจฉาชีพ รับเบิ่งกะนาว่าซั่น บ่ได้รับ เขาละว่า เออ ให้มารับของในบ้านว่าซั่น อ้าว ของหยังน้อบัดนี้วะ ของเบิ่งแล้วก็ของมาแต่ศรีสะเกษ ของมาแต่ศรีสะเกษก็ โอ้ย พ่อใหญ่หวาดก็บ่เคยรับของจักเทื่อ ก็รับก็เป็นกะลัง สิบ่แม่นลังงูบ่ บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่ เอา เปิดเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันแม่นอีหยัง <laughs> ในกะลังนี่ของดีศรีสะเกษบ่ เปิดเบิ่งนำกันนี่ละ โอ้ แหมมันนี่ พี่น้องเอ๋ย หอมจั่งใด๋มันหัวใหญ่แท้บัดนี้ พู้นน่ะ <laughs> โอ้ ผู้ฮ้ายแน่บ่เป็นตากินเด้อนี่เด้อ มันสิบ่สมหอม <laughs> ของดีศรีสะเกษ ใส่ต้มใส่อ่อมต้องหอมศรีสะเกษ มันสิแม่นอีหลีนั่นล่ะ <laughs> เอา ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ ผู้ที่ส่งมาให้ ให้เจ้าเฮ็ดหยังก็ให้โชคให้หมานเด้อ ผู้ส่งเอ้ย ผู้ปลูกเอ้ย <laughs> ผู้ส่งนี่แม่นเคอรี่เนาะ อันนี้ผู้ปลูกก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงเด้อ ก็ให้พี่ให้น้อง ตุ้มพี่ตุ้มน้อง ตุ้มหมู่ได้พอกอง ตุ้มทองได้พอล้าน <laughs> ให้พี่ให้น้องได้กินนำ อยากนำก็ดีแล้วละ มาเปิดอยู่ท่ง ก็สิได้เอาไปยายพี่ยายน้องอยู่ดอก ผู้ละกำสองกำไป มีน้อยตามน้อย มีหลายตามหลายนั่นละ แจกพี่แจกน้องไปเนาะ เออ ดีดีดี ดีหลาย ดีหลาย รู้สึกว่าดีแล้วล่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นหัวน้อยๆ เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ อันนี้มันถ่ายรูปมันคือหัวน้อยเนาะ <laughs>